เลือกตั้งอบต.นิดนึงเนื่องจากว่าเข้าใกล้เข้าไปทุกทีคือตอนนี้เนี่ยนะคะตามไทม์ไลน์เนี่ยคือวันที่ 12 พฤศจิกายนเนี่ยก็มีการส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้านเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายท่านน่าจะได้ไปแล้วแต่ถ้ายังไม่ได้ท่านจะต้องไปตรวจสอบรายชื่อของท่านที่ว่าการอำเภอหรือที่อบต.หรือที่เลือกตั้งที่ใกล้เคียงกับท่านไปตรวจสอบรายชื่อแต่ถ้าสมมุติว่าเขาส่งมาแล้วท่านตรวจสอบรายชื่อของท่านได้เลยค่ะว่ามีชื่อของท่านในการเลือกตั้งในครั้งนี้หรือไม่ซึ่งถ้าไม่มีมันต้องเข้าสู่กระบวนการเพิ่มชื่อถอนชื่อน้องปั๊กเพิ่มชื่อถอนชื่ออย่างไรคือถ้าท่านอยู่ในทะเบียนบ้านนั้นปรากฏว่าไม่มีชื่อของตัวเองอ้าวยังไงล่ะหรือมีรายชื่อบุคคลแปลกปลอมเข้ามาญาติก็ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้
ต้องไปแจ้งนะ ก็ต้องไปแจ้งด้วย
อันนี้ก็ต้องไปแจ้งถอนชื่อเขาเหล่านั้นออกนะคะซึ่งเขามีเวลาให้ไปถอนชื่อนะคะก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า10วันซึ่งตอนนี้นะจะต้องไปทำภายในวันที่17พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะวันสุดท้ายของการที่จะไปเพิ่มชื่อถอนชื่อหรือว่าจะไปเปลี่ยนแปลงหน่วยเลือกตั้งนะคะหากท่านไม่ได้อยู่ในพื้นที่นั้นแล้วสิ่งที่ท่านต้องนำไปนะสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอะไรก็แล้วแต่ที่ทางราชการออกให้และสามารถยืนยันตัวตนเพราะฉะนั้นไปจัดการให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะไปจรดปากกาลงในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้กับการเลือกตั้งอบต.ค่ะ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมงทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเร็วไวเข้าใจง่ายสวท.ขอบอก